เรียกว่ากองเชียร์คู่เพื่อนสนิทคู่นี้เยอะมากๆเลยค่ะสำหรับหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และน้องเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์ด้วยเคมีสองคนเวลาที่อยู่ด้วยกัน แถมมีความคล้ายกันในเรื่องการขยันทำงานกตัญญูแถมสายเปย์ด้วยกันทั้งคู่อีกด้วยค่ะการดูแลคนรอบข้าง
ในการ
ล่าสุดค่ะก็เพิ่งมีโมเมนต์ให้แฟนๆได้ฟินไปกับโมเมนต์ตึกใบหยกสีชมพู โดยน้องเบสก็ได้ลงรูปภาพที่บิ๊กถ่ายรูปให้การที่ทั้งคู่ไปดินเนอร์ด้วยกันครั้งนี้
จาก
พร้อมระบุแคปชั่นว่า คนในรูปสุดท้ายถ่ายรูปให้ค่ะ ความเพลงประกอบรูปเอ่ยก็ทำเอาแฟนๆฟินไม่ไหว โดยงานนี้บอสบิ๊กก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้น้องเบสว่า ถ่ายด้วยใจยังไงก็ออกมาดีครับทำเอาแฟนๆคอมเมนต์แซวกันหนักมากค่ะ อาทิคิดว่าใช้กล้องมือถือถ่าย ที่ไหนได้ใช้ใจถ่ายตันเร่งเครื่องแล้ว
กับ
นางแบบก็สวยคนถ่ายก็หล่อโอปป้ามากค่ะ
โดยน้องเบสยังได้โพสต์ ไอ จี Story
ชื่นชมฝีมือการถ่ายภาพของบอสบิ๊กด้วยว่า ไม่ได้ยืดขาเลยตากล้องเขาถ่ายได้ขายาวจริงๆ เลิศเกิน
เปอร์เซ็นต์จากวันที่เราไปภัตตาคารหมุนหมุนใบหยกวันนั้นแล้ว ก็เขินอยู่นะวันนั้นตึกใบหยกหวานมาก มดขึ้นเต็มตึกใบหยกเลยทุกคนวันนั้น กุ้งหวานมาก เพื่อนแกกุ้งให้การตัดภาพมาที่แซมมี่ แซมมี่กับหมูโจหยุมกุ้งกินเอง แต่อาหารอร่อยมากๆทุกคน ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งแม่แซมต้องการหาคนแกะกุ้งให้หน่อยค่ะ เออมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ เอฟ ซี รอดูนะ เป็นงานไลฟ์คู่เป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็เป็นงานแสดงคู่นี่แหละ รอดูแอบแอบมา spoil ได้นิดนึงเท่านี้รอได้เลยนะคะ ของทั้งยูริด้วย <laughs> ยูริก็มีงานเซอร์ไพรส์อีกทุกคน ฮอตมาก โอเค ไว้มาเมามอยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณที่เอ็นดูกันนะคะ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ